ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอาจารย์เฉลิมชัยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะ
อ่าหนูน่ารักมากนะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยอ่ะ อย่างนี้ซี่ถึงเป็นแมสของจริงนะ
หนูพูดเลยว่า
สุดยอดจริงๆหนูอ่ะเก่งมากเลยอ่ะ
หนูตายตาหลับแล้วเนี่ย ขอบคุณค่ะ
ลูก นี่ผมบอกก่อนนะว่า ผมดีใจที่ยังไม่ตายแล้วก็เห็นวงการศิลปะก้าวหน้าขนาดนี้ มันเป็นสุดยอดที่สุดพี่แดงเนี่ยรุ่นเดียวกับผมเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่เขา หมายความรุ่นใน ในตอนผมเป็นเด็กๆพี่แดงก็จบมาใหม่ๆมาเป็นหอศิลป์ผู้อำนวยการหอศิลป์ อ่าพีระศรี ผมเป็นเด็กเหมือนเด็ก ทั้งหมดเมื่อกี้ที่อยู่ข้างบนเวที ผมเป็นคน แบบต้องการความเป็นสมัยใหม่มากในยุคสมัยนั้น แล้วก็อยากได้พื้นที่มากเพราะว่าศิลปะมันอยู่ที่ไหนตอนนั้นอยู่ที่การประกวด ศิลปะไม่มีวงการศิลปะไม่มี curator ไม่มีประเทศไทยของเราไม่มีพี่แดงเป็นทั้ง curator เป็นทั้งผอหอศิลป์ขายรูปให้กับศิลปิน cheer up กับพวก ทูตสมัยก่อนมีแต่ทูต เศรษฐีแก่ๆทั้งนั้น ดังนั้นไม่ใช่เหมือนเดี๋ยวนี้อันนี้คือคือความหวังของผมนะ ผมเป็นคนสู้กับพื้นที่มาตั้งแต่เด็กๆเลยผมเป็นคนแรกที่เข้าไปบุกที่ริเวอร์ซิตี้ตอนสร้างใหม่ๆพันนรงค์ในยุคสมัยนั้นผมบุกเข้าไปเป็นคนแรกแล้วทำพื้นที่ตรงนั้นแล้วทำให้วงการศิลปะตอนนั้นน่ะราคาไม่ดีกลายเป็นราคาดีในยุคของ สองวัชรศรีโรจน์ก้องเกียรติโอภาสวงการ ยุคสมัยนั้นตลาดหุ้นกำลังดี ผมบุกเข้าไปใน อ่า โอเรนเต็นผมบุกเข้าไปใน โรงแรมดุสิตธานี ผมบุกเข้าไป หลายๆโรงแรมและพื้นที่ไดมารูยุคแรกๆทุกอย่างบุกไปทุกพื้นที่โรงแรม ทุกที่ซีคอนด้วย นะฮะจนได้รู้จักกันกับตติยะเจ้าของนะฮะแล้วก็เขาด้วย อ่า รอคอยวันนี้นะ วันนี้ดีใจมากเลยที่ซีคอนให้พื้นที่ขนาดนี้ผมไปที่ไหนในทุกที่ก็มีพื้นที่เล็กๆเท่านั้นเอง ไม่ได้อย่างนี้ แล้วก็งานศิลปะก็จะ <laughs> มันน่าเบื่อ คืองานศิลปะในประเทศไทยมันน่าเบื่อ นะผมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่ซ้ำซาก เวลามาเห็นงานเด็กๆหรือเราไปต่างประเทศเราเห็นนั้นหลากหลาย เราลองคิดดูนะเด็กเนี่ย ในสมัยยุคผมถ้าไม่ส่งเข้าประกวดมึงจะมีโอกาสได้ไง มึงไม่มีโอกาสหรอกเพราะไม่มีใครเลยที่มา curate งานมึงบอกว่าเฮ้ยไอ้น้องงานดีชิบหายเลยน้องมาที่นี่สิเอาน้องไปติดตรงนั้นเรามีโอกาสทันทีเหมือนเดี๋ยวนี้ แต่สมัยนั้นไม่มีนะ มึงต้องส่งเข้าไปประกวด ไม่ได้รางวัลติดแสดงเผื่อฟุกขายได้มึงรอไปเถอะชาติหน้ามึงจะขายได้ มันยากคือทุกอย่างคนได้รับรางวัลก็ได้เงินคนไม่ได้รับรางวัลก็ติดพอใจภูมิใจ แล้วสุดท้าย ขายรูปไม่ได้มันก็เลิกกันไป มันเลิกกันไปหมด ศิลปินจึงมีน้อยในประเทศไทย แต่ณเวลานี้ทุกคนเป็นศิลปินได้ไม่จำเป็นต้องเรียนจบสถาบันอะไร ไม่จำเป็นขอให้เขามีความ รู้สึกมีอารมณ์มีการแสดงออกในสิ่งที่ดี และร่วมสมัยที่สุดและแปลกใหม่ที่สุดนั่นคือสิ่งที่ จะมีคนชม ผมจึงชื่นชมตรงนี้ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ดีที่สุด ในประเทศไทยเลย ที่เป็นศูนย์การค้าแล้วก็ใหญ่ที่สุดแล้วก็ทำเต็มที่ที่สุดหมายความให้โอกาสมากที่สุดดังนั้นพวกเราพี่น้อง curator ทั้งหมดและ ลูกหลานศิลปินทุกคนเราก็ต้องทำงานให้ดี ทำงานให้ดีแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเพื่อเป็นชื่อเสียงของพวกเราเป็นที่ทำมาหากินของลูกหลานของเราในขณะที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของซีคอนยกพื้นที่ให้แก่เรานะฮะนั่นก็คือสิ่งที่เราต้องทำทำให้มันสำเร็จแล้วมากขึ้นทุกปีทุกปีดีขึ้นและเป็นอินเตอร์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะนั่นคือสิ่งที่จะได้ เป็น เป็นประโยชน์แก่ลูกหลานที่ไม่จำเป็นต้องเรียนศิลปะ โลกในอนาคตไม่ต้องนะเดี๋ยวนี้มีมากมายมีคนหนึ่งชื่อบูซือที่เชียงรายเป็นชาวเขา เป็นชาวเขา ผมเห็นงานมันตั้งแต่แรก เอามาแสดง ที่พื้นที่ถนนคนเดินที่หลังวัดครั้งแรกมันก็เขียนรูป แบบบ้าๆบอๆทุกคนก็บอกไอ้เด็กนี่เขียนรูปไม่เป็นเอามาแสดงยังไงผมเห็นผมชอบผมบอกบูซือทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยเดี๋ยวนี้บูซือกลายเป็นศิลปินโลกไปแล้ว บูซือตอนนั้นขายรูปห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทสามร้อยบาทห้าร้อยบาท ผมซื้อบูซือห้าร้อยบาทหลายรูป บูซือขายพันห้าก็มีคนซื้อบูซือ เดี๋ยวนี้บูซือราคารูปเป็นล้าน จากคนที่ไม่ไม่ได้เรียนอะไรเลย แต่ว่าใครล่ะที่ให้กำลังใจเขา curator ไง curator เป็นคนที่ตาดีที่สุดและเห็นแล้วจึงนำเสนอถามว่าบูซือไปแค่ในวัดร่องขุ่นนั่นเอง แต่ถ้าบูซือมาอยู่ตรงนี้ล่ะแล้วมีกี่บูซือในนี้ ที่จะกลายเป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศเรา เขาจะกลายเป็นคนมีค่าของประเทศถ้าเรามีพื้นที่ที่ดีอย่างนี้ให้เขา นี่คือความสำเร็จ กรุงเทพมหานครมีหอศิลป์กทม ไม่พอ ไม่พอ มันไม่พอ พื้นที่มันต้องขนาดนี้ แล้วก็ทรง power ขนาดนี้ มีหลากหลายความคิด ดังนั้น curator มากที่สุดดีที่สุด หลากหลายที่สุด หลากหลายสถาบันที่สุดดีที่สุด และไม่จำเป็นต้องมีสถาบัน นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด นะดังนั้นผมว่างานศิลปะมันกว้างไกลมาก มันไม่ใช่หยุดอยู่กับรูปแบบ คตินิยมไม่ใช่ ศิลปะเดี๋ยวนี้มันกว้างไกลมาก ดังนั้นพี่น้องเราทุกคนลูกหลานทุกคนที่มาทำที่นี่ แล้วก็ทำให้วงการศิลปะตื่นตัวนะเดี๋ยวนี้วงการศิลปะดีขึ้นเยอะ ผมดีใจที่ยังไม่ตายและเห็น นี่คือความฝันผมและความหวังที่จะเห็นว่างานศิลปะของเรานั้นหลากหลาย และไม่ด้อยกว่าประเทศอื่น เราไปดูสิงคโปร์อย่างเงี้ยทุกทีเมื่อก่อนนี่ผมไปดูแล้วผมก็เซ็งชิบหาย เซ็งประเทศกู คือแม่งไอ้ห่าเซ็งชิบหาย เนี่ยณเวลานี้ผมดีใจ ผมว่าสิงคโปร์จะสู้เราไม่ได้ เพราะจำนวนของเรามากกว่าเยอะ จำนวนของคนเก่งของเราเยอะกว่า แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้รับการสนับสนุน support จากภาครัฐและเอกชน ณ เวลานี้ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่สุดยอดที่สุดแล้ว กทมก็ทำได้ก็แค่หอศิลป์นั่นแหละ มันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย แต่ตรงนี้ดีกว่ามากมายนะผมว่าถ้าเอกชนทำอย่างนี้เยอะ แต่ว่ามันก็ยากนะที่คนจะอุทิศพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้ ซึ่งเป็นเงินมหาศาลนะให้แก่วงการศิลปะนั้นถือว่าสุดยอดตบมือให้ซีคอนสแควร์ครับมาสุดยอดพี่น้อง
และ
ดีใจด้วย ไอ้ตาแก่คนนี้ดีใจกับลูกหลานทุกคนนะ หนูน่ารักมากนะจ๊ะแพร
ขอบคุณค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนค่ะอย่าเพิ่ง
น่ารักจริงๆ